สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ Welcome to Nina Life in Sweden ค่ะ คนอีสานพลัดถิ่นมาแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังรอเรือนะคะ ขึ้นเรือเฟอร์รี่ค่ะ เราก็จะข้ามฝั่งไปเก็บเห็ดฝั่งนู้นค่ะ อยู่ที่เกาะนีน่านี้ ยังไม่เกิดค่ะ เห็ดดำขาเหลืองยังไม่เกิดค่ะ เพื่อนๆ เราก็เลยจะต้องนั่งเรือนะคะ ไปเก็บอีกป่าหนึ่งค่ะ ป่าจะใหญ่มากนะคะ ป่าที่พวกนีน่ากับลุงลุงคริสไปเก็บค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวตามกันมาดูเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เชิญค่ะ นู่นค่ะ ลุงคริสกำลังเก็บ Kantareller ค่ะ เห็ดเหลืองอยู่ค่ะ เพื่อนๆ เจอเห็ดยิ่งกว่าเจอทองลุงคริส <laughs> ขอสิพาซุมเจ้ามาเบิ่งเด้อพี่น้อง สิพามาเก็บเห็ดอัน Trattkantareller อยู่นี่เขาเรียก มันหัวแต่เกิดไหมจ้านี่แม่พี่น้องนี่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 น้อยๆนี่เอาเจาะไอ้แจะนี่โอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ จริงๆมันต้องดอกใหญ่ๆพุ่นน่ะมึงดูนี่ นี่จ้ะโอ้ยมาป่าเห็ดทั้งเทื่อกับมาพอดอกน้อยๆมันทันได้ถึง นี่จ้ะมันกำลังสิใหญ่นี่ พี่น้องนี่มันบ่จ้านี่ แต่ว่าซุมนี้ก็เก็บได้นี่ เก็บได้ค่ะ อืม เอาไปพ่อได้แกงอยู่ดอกจะเอาพ่อไปแกงพ่อเดี๋ยวงวดหน้ามาใหม่กำลังเกิดนี่พี่น้องเป็นปืนเลยพี่ พี่มานี่
Ja, de är små. Ja.
อืม Det är för tidigt.
Ja, det vet man inte. Det kan
เบิ่งป่าเห็ดบ้านนี่พี่น้อง ส่วนมากเห็ดมันสิเกิดอยู่ป่าสนจ้ะ อากาศบริสุทธิ์ดีมากเลย เพื่อนๆไปหาเก็บเห็ดบ่ได้ทุกป่าเด้พี่น้อง เห็ดมันบ่ได้มีทุกป่าเด้จ้ะลางเทื่อไปก็โอ้ย เกิดขึ้นมาเป็นผึบเป็นผึบเลย ป่านี่นี่น่าเคยมาเก็บอยู่ แต่ว่ามันหัวแต่เกิดสงสัยสิได้มาข้างหน้าพู้นล่ะรอยดอกมันใหญ่เอาไปแกงใส่กับน้ำใบยะนางโอ้ยสดน้ำร้อนๆเนาะคือสิแซ่บ นี่เห็ดมันปูพี่น้องนี่เห็นบ่ ดอกนิดหน่อยนี่ จ้ะ มาป่าใหม่พี่น้องป่านี่ ดอกใหญ่แน่อยู่จ้ะนี่นี่จ้ะ นี่จ้ะ พอได้อยู่ แล้วก็สิเก็บไปแกงเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกขี้กองดากกองก้นเก็บอยู่พุ่น บ่ได้สนหยังเลยนั่นพ่อใหญ่นั่น มาหอดหมองแล้วก็เก็บไปโลดพี่น้อง เฮ็ดนี่แซ่บเด้อนี่ เอาไปพัดใส่ปอเปียะก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนๆค่ะ นี่ดอกใหญ่มากเลยนี่ อืม ก็ได้แกงอยู่ จ้ะ เห็นบ่ นี่พี่น้องเห็ดมันปูของจริงสวยมากเลย Trattkantareller สวยมากเลยเพื่อนๆอู้ย ดูสิเนี่ย อู้ยพี่น้องงาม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  เขากับปัดเพื่อนออกเลย ปัดออก อืม ปัดตัว นี่ดอกหนึ่งมันแห้ง นี่ น้ำบ่พอเลยนี่พี่น้อง พี่นะ แสดงว่ามีคนมาเก็บไปแล้ว เห็นบ่นี่พี่น้องมีห้อยหมูป่าพร้อมจ้ะนี่ อุ้ยห้อยหมูป่าได้นี่นี่จ้ะ ที่มันเป็นยุ่งเหยิงยุ่งสินี่ หมูป่าบ่ท่านบ่ท่าน บ่ท่านได้เก็บดอกหมูป่ามากินมันหาซอกกินเห็ด กินทั่ว หมูป่าหลายเด้พี่น้องบ้านนี่ มึงห้อยดูพุ่นน่ะอุ้ย นี่จะห้อยห้อยหมูป่าจ้ะ ซอกหา เห็ด เห็นบ่เพิ่นน่ะฮอยหมูป่าทั้งนั้นเลยจ้ะ ทางมันบ่เรียบ ได้ปลาไหลดอกพี่น้อง ได้พอได้แกง เดี๋ยวงวดหน้ามาใหม่จ้า นี่จ้ะ ของลุงคิดเพิ่น กองดากกองก้นเก็บพุ่นเด้เพิ่น พอได้แกงจ้ะ นี่ละจ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้านี่เอาพ่อไปแกง กินได้จักถ้วยพี่น้อง นี่ตัวเห็บเด้อพี่น้องเด้อ เห็บสวีเดนจ้ะพี่น้อง เขาเรียกว่า fästing พี่น้อง ลุงคิดได้ลุงคริสได้มาตัวหนึ่งพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะเอ้ย ต้องตรวจเช็คให้ดีเด้อจ้ะกลับมาบ้านจ้ะพี่น้องมันอันตรายเด้อเนี่ย ถ้าผู้ใดแพ้นี่ ตุ่มมันสีแดงคือจังท่อเหรียญห้านี่ล่ะพี่น้องเหรียญห้าบาทใหญ่ๆต้องเช็คเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อกลับมาบ้านแล้ว อันนี้เห็ดผึ่งพี่น้องเห็ดผึ่งบ้านเฮา มึงดูพุ่นน่ะนี่น่าไปเก็บช่วงเดือนสิงหามาจ้ะเลยเอามาลงให้เบิ่งแกงกินแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่ก็เห็ดอันมันปูนี่จ้ะบ้านเฮาคือกันโอ้ยแซ่บหลาย วันนี้นีน่าขอจบเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะบ๊ายบาย